โอ้ พี่หนาน แอ่วกับผมปะ
ไป สวัสดีครับ จะไปไหนนี่
เดี๋ยวอีปาไปแอ่ว
แล้วอย่ามานั่งรถเจ้านั่นกี้
ฮะ
อย่ามานั่งรถเจ้านั่น
มันยาม
คันเร่ง อย่ามานั่งรถเจ้านั่น
มันยาม
คันเร่งเป็นหยังก็กี้ เป็นหยังไง
คันเร่งมันใครยินได้นะ
อ๋อ เป็นหยัง มันจะได้ไปวะนี่ ไปกันเหรอ
ไปละ
เอ้า
เอ้า หนังตอนดีๆ นะ ดับบ่ดับหมูนี่
มาดับแต่ยังไงอะ ฮะ เอา มาเดี๋ยวไปไหน
มาซื้อของเลย
ฮะ เอาอะไรกัน
เอาเลยไปไหน
เอา ไปเลย เอา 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 ไปได้เหรอ เอา รอดเหรอ รอด มารอด เอา เปิดช่อง เปิดช่อง เอา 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 โอ้ โอ้ เจอปัญหาใหญ่ปะเฮ้ย โอ้ เอา โอ้ย โอ้ โอ้ กดรถเป็นอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ พ่อจะปูนนี่แล้วอะ โอ้ย
นี่อะไรครับพี่ มัน
น้ำมันนะ อย่าแน่นกะ
เปลี่ยนแหละ
ฮะ เออ เดี๋ยว จอดข้างๆ กัน จอดข้างๆ กัน เออ หน่อ เอานี่เลยเหรอ แล้วก็จะร้องกันนะ
ไปร้องก่อนพี่
มันใส่สองทีไปนะก่อนนี่
อ๋อ ถ้าใส่หน้ากี้สองที ดีกับเครื่องมันแหลวอะกี้
นะ อ๋อ เอาร้องเขาละ เอาขวาน เอาขวานนั่งนะ โอ้ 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 เอาขวานละ โอ้ บ่ลุกละ บ่ลุกละ โอ้ ขวานมันนักได้ปะ
เห็นเป็นหมอกขาว
มันเป็นหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว มันเป็นหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว ก่อนมาอยู่นี่แล้ว ก่อนเห็นเป็นหมอกขาว เออ เห็นเป็นหมอกขาว ไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่หน้าหนาว
โอ้
เห็นเป็นบอกเขาไม่รู้ว่าหมอกอะไรทั้งที่ไม่ใช่แน่น
เออ ควันนั่งเอานะ
สองทีใส่ตัวไหนก็กี่
ใส่ โอ้สีฝาปะกะกี้ ใส่ตาได้หัวกี้ไปนั้น
ดับไปหมด
โอ้สีฝาปะกะกี้ ใส่ตาได้หัวกี้ไปนั้น
ดับไปหมด
รับเหมาะ เดี๋ยวแปลงก่อนเนาะ
เดี๋ยวแปลงก่อน
ครับ
เติมเหรอก็
เดี๋ยวสองทีเติมมัน
โอ้
เนาะ
ยังไม่จุกปากขวดเลย
โอ้
ไปพอเผื่อไปพุ่น
เผื่อไปก่อน
พี่มันเป็นยังนั่น
โอ้สองทีเป็นที่นี่
เอาเติมสองทีกัน
มาปะกันแล้วครับมาปะกับบ่าวก๊อตครับ มีอย่างครับงาบ มีอย่างครับงาบ
ว้าวโธ่
น้ำมาได้
น้ำมาได้กะอย่ามาแปลงหน้าคิวเว้ยน้ำก็มี
น้ำได้ครับถ้าเป็นเหล้าแบบกล้ายกอีหรอ
ขจายเฟือมาไว้แฮะขจายเฟือมาแฮะ โอ้อย่างนั้นก็ โอ้ของดีๆทั้งนั้น
ของดีล้ำๆทั้งนั้น
โอ้โหคุณค่าโน่นเอามาเตะแล้วมีเขาถอดมันป่าป่ะน่ะ โอ้นี่นุกกับแก้ม
บาด
ตำมันตื่น <laughs> บ่กินนะบ่ไอ้มันบ่ <laughs> แพ้มันบูดแล้วเสียดายนะ บ่ <laughs> แพ้มันบูดแล้วเสียดายนะ <laughs> อันนี้จะได้
ของเน่า เมื่อ
มีมะนาวก็มะนาว
เอา นะพี่
ฮะ
ใส่สองทีนะ
กะ โอ้ โอ้โอ้ควันมันดึง พอแล้วพอแล้วเดินมันน่าจะเด็ดได้แล้วได้แล้ว
จะไปซื้อแม่มซ้ำนะรถเก่านะ
ซื้อรถเก่าเหมือนเอาคนเฒ่ามายาเนาะ
จะไปซื้อแม่มซ้ำนะรถเก่านะ
ซื้อรถเก่าเหมือนเอาคนเฒ่ามายาเนาะ
ถูกต้องเลย ซื้อรถเก่าเหมือนเอาคนเฒ่ามายา
นั่นไหนนะเหมือนจะเป็น
อมละ
ท่านสาวมาท่านอ่ะ สาวไปไหนอะไรเลยเลย สาวไปไหนอะไรเลยเลย เห็นเป็นหมอกขาว แล้วเขาจะข้ามได้วะนี่ เออฮะเนาะ แล้วเขาจะข้ามได้วะ
เดี๋ยวผมจะลองไปยังพอก่อน
เซ็ตไปเห็นร้ายแล้ว
เซ็ตไปเห็นร้ายแล้ว น้ำท่วมขาบู ดีเนี่ยเขาเป็นช่างนะ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาอยู่ไปพอก่อน
ลองยางไปพอกันเนาะ ได้อยู่ฮะ <laughs> ยังมาดีขึ้นหลังหมด <laughs>
ยัง
ใส่ไปหลายโบกนี่เดี๋ยวเมียอย่าด่าหัวเรา
ปล่อยเนี่ยปล่อยปลาไว้ก่อน
อย่างนั้นก็
หลวดง้มปลาวะ
มันจะมีเหรอ
หัวมีอยู่ก้าฝามันออกเขื่อนออกขวานไหม
ฝ่าไปเลย อันนี้มันเป็นถนน
มีก้าเนาะ
มีอะปะ แฮะ มันจะหนีนี่ เดี๋ยวตัวไปก่อนเด้อ
ครับตัวไปก่อนเดี๋ยวมันแห้งกับแม่
ค่อยๆค่อยๆค่อยไป
เดี๋ยวไปไหนอยู่นี่รอเด้อ
เออ
เครื่องนะ
เออไปเลย ไปก่อนเลย ไปอยู่ควันหน้าคนว่ะ โอ้ไปก่อนเลยไปอยู่ควันหน้าคนว่ะ โอ้ไปก่อนเลยไปอยู่ควันหน้าคนว่ะ โอ้ <laughs> พอแล้วครับไปได้เหรอ